สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเดย์ สตอรี่ นะคะ วันนี้นะคะเมย์มาอยู่ตรงโรงครัวนะคะ หลังวัดในจำปาดงค่ะ หลังจากที่เมย์ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมย์ก็จะขับรถเข้ามาในวัดค่ะ ก็จะมาเจอคุณยายคุณตานะคะนำของกินนะคะ อ้อยนะคะ หรือมะละกอนึ่งข้าวนะคะ แล้วก็จัดแจงกับข้าวนะคะ ใส่จานเพื่อที่จะเตรียมเข็นไปถวายภัตตาหารใน โบสถ์ค่ะ เมย์ก็เข้ามารอข้างในโบสถ์แล้วนะคะ วันนี้เมย์ก็พกที่กรวดน้ำแบบใหม่มาด้วยที่เมย์ซื้อมาจาก Shopee นะคะ สามารถพกพาได้สะดวกมากเลยค่ะ ก็จะมีคุณยายนะคะ หลายๆท่าน มาร่วมถวายภัตตาหารในวันนี้ด้วยนะคะ คุณยายก็เริ่มคุ้นหน้าเมย์แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาจัด อาหารให้ สามีต่อนะคะ ใส่ท้องแล้วก็รอให้สามีให้พรนะคะ รอเล่นค่ะ พี่เน่ง พี่เน่ง
ยี่หูฝาดฝาด หูมันเบลอ
ให้พรหรือยัง
ขอให้ อายุวัณโณสุขังพลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ข้าพเจ้านางกัลยาสุพนัส ถวายองค์ปู่ แก้บนองค์ปู่ปาริจิตนาคราช แล้วก็รำขอพร ให้คุณแม่สุรี ให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็ กิจการค้าขาย รวยมั่งคั่งตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
เขาบอกให้กิน
อืม
โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาธรรมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐานขอบอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่กองดอกเฮากันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
อืม
สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เห็น
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
หมุน
สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้
อืม
ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส
โรคและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
ดึงแล้วเด้อ
พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองขอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผมตอนนี้ผมอยู่ที่พระธาตุโพนทองนะครับก็ ขับรถผ่านมาก็เลยมาแวะไหว้สักการะท่านนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะร้อนแดดมากมองมาเนี่ยพอดีว่าผมมาที่อุดรบ่อยมากแล้วก็ได้เห็นท่านอยู่ตรงบริเวณด้านข้างของถนนตรงนี้นะครับผมคือประดิษฐานอยู่ที่ตรงขับรถผ่านก็จะเห็นอยู่ทางซ้ายนะผม ก็เห็นคนนำของมาไหว้กันเยอะมาก FC ดูครับเยอะมากเลย ก็คาถาบูชา องค์พ่อปู่พระธาตุโพนทองนะครับก็ ตั้งนะโมสามโตสามจบแล้วก็กล่าวคำว่าอะ มะมะนากาทีละมะหัง สุขะวะหังสุขะลติโหนตุสามจบนะครับผม ก็มีคนมากราบไหว้เยอะเลยวันนี้ ผมมาไหว้ด้านหน้าก็เห็นคนไหว้กันเยอะนะครับ FC ออกมาจากร้านหมอนะครับผมออกมาจากคลินิก มาเห็นก็เลยมาขอพรท่านนะครับผม
อืม
ละพ่อว่าทอนั้น
ทำรอบเดียว
ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี
เอา
โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังใบสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
อืม
มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18นี้ย่อนี่6 5นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงเมินรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
มันมา
โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามจำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุขา
อืม
แห งแดน นอสุดท้าย